กับสวัสดีครับ สวัสดี FC ขาหื่นทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้มีคลิปสั้นๆเกี่ยวกับนิกกี้ณฉัตรหรือนายน้อยของเรา รีวิวอาหารทะเลกินโชว์แบบแซ่บๆ เห็นแล้วบอกเลย หิวตาม ไปชมคลิปเลยครับผม
โอ้โห วันนี้วันหยุดนะครับ อยู่ห้องก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เพื่อนรักเจมี่มัวครับ ส่งปูขีพริกมาให้ครับ ดูดิ โอ้โห กุ้งแม่น้ำดูมันดูมัน อือดู อือโอ้โหไปเข้าปาก ดู มือเลยแล้วกันโบมา
ตัวเท่าไหร่เท่านี้ตัวเท่าไหร่นิกกี้รู้ราคาไหม
มือเลยไม่สนแล้ว
ตัวเท่าไหร่ลูก
อืม
คิดว่าตัวเท่าไหร่
ไม่รู้เป็นไม่รู้มา อืมือมาโอ้โห
อ้าวต้องบอกราคาเขาจะได้ไปอุดหนุนไง
แม่
อ้าว
นี่โอ้โหดูอืมอืมนี่ครับปูนึ่งปูนึ่งหมดปลาหมึกอืมกรอบมากอืมจับไปเลยปูกี่พริก